แม่บอกว่าแม่จะทำประเด็น บ้านฮัก ประเด็นบ้านฮัก ที่เขาบอกว่า ไม่มีบ้านฮัก องค์กรก็อยู่ได้ ไม่มี FC <laughs> องค์กรก็อยู่ได้ เพราะ FC ไม่ได้จ้างวง ทีนี้ ก็มีบ้านฮักเขาน้อยใจกันละ บ้านฮัก บางบ้านเขาก็น้อยใจกัน แม่อยากจะบอกว่านะคะ แม่ก็สิกราบหัวใจบ้านฮักของอีหล่าทุกหลังเด้อ เขาไม่ได้หมายถึงบ้านฮักที่มีปัญหานะ ที่เขาพูดเรื่องบ้านฮักเรื่อง FC แบบนี้ค่ะ คือแต่ว่าคนพูดคนโพสต์มันก็ไม่เคลียร์ มันเลยสร้างความเหมือนเขาเลยฟังเป็นเหมารวมไปจังซี่ไหมค่ะ บางทีโพสต์มัน ถ้าโพสต์ไม่ชัดเจนก็อย่าไปโพสต์เลยค่ะ โพสต์แล้วมันสร้างประเด็นอะสร้างปัญหา ทีนี้ก็ต้องมานั่งเคลียร์ มานั่งขอโทษขอโพยกัน อีกคนก็ไป ขยี้ข่าวจังซี่ การขยี้ข่าวมันก็สำคัญ ถ้าเราไม่ได้ลื้อลุกลื้อลื้อลื้อลุกรู้ลึกรู้จริงแบบนี้ค่ะ อะไรที่พูดแล้วมันเสี่ยงจะเป็นประเด็นเราก็ต้องหลีกเลี่ยงไหมอ่ะ นะ มันก็จะเป็นบทเรียนอยู่ ทีนี้แม่ก็จะบอกว่า คำว่าบ้านฮัก FC ไม่มีก็ได้ ถ้า FC มีปัญหาก็ไม่ต้องไปเอา บ้านฮักสร้างปัญหาก็ไม่ต้องเอาเหมือนกัน เพราะ คือเขา มันก็รู้กันอยู่ไหมอ่ะ ทุกวันเนี่ย คือทุกคนก็เห็นว่าบ้านฮักหลังไหนที่มันมีปัญหา แต่ที่คือที่น่าเสียดายคือ ทำไม คนที่โพสต์เนี่ย แอดมินเนี่ย คือบระบุไปเลยว่าเป็น FC บ้านฮักของใครแบบเนี้ยค่ะ ทีนี้พอพูดแล้วมันก็กระเทือนไปหมด เพราะว่า บ้านฮักมันก็มีเยอะ โดยเฉพาะบ้านฮักอีหล่า แต่จริงๆ แม่ก็อยากจะขอบคุณนะ ขอบคุณ ในนามช่องแม่นี่ แม่ก็ขอบคุณบ้านฮักอีหล่าทุกหลังเลย แล้วก็ชื่นชมด้วยนะคะ แม่นี่ คือช่องแม่เป็นช่องเล็กๆ นะคะ แล้วก็การรวบรวมอะไรคือน้อย แม่จะไม่รวบรวมอะไรมากมาย แม่จะเอาเฉพาะในไลน์กลุ่มของแม่เท่านั้น ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น แต่ส่วนมากที่แม่โอนไปให้มาลัยอีหล่า ส่วนมากก็จะเป็นเงินของแม่คนเดียว แม่ไม่ได้เอาของใครมารวม ถ้ารวมก็คือ น้อยมาก ที่แม่โอนทีพันที 500 น่ะ คือแม่ไม่ได้รวมกับใคร เพราะฉะนั้นนะคะ คือบ้านฮักอะทำดีที่สุดแล้วบ้านฮักอีหลานั่นเด้อประเด็นที่เขาบอกว่าไม่มีบ้านฮักองค์กรก็อยู่ได้ อยากให้เข้าใจกันองค์กรเพิ่นบ่ได้หมายถึงบ้านฮักอีหลาดอก ถ้าบ้านฮักไม่ได้สร้างปัญหาบ้านฮักก็อย่าน้อยใจไปเลย แม่หญิงก็เคยเป็นตอนนั้นเขาบอกว่าจะกำจัดยูทูบเบอร์สายนอกแม่หญิงก็น้อยใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราก็มานึกถึงว่าเราก็ทบทวนว่ากูก็ไม่ได้ทำร้ายองค์กร ใช่ไหมบ้านฮักอีหลาก็ไม่ได้มีปัญหากับองค์กร ไม่ได้สร้างปัญหาบ้านฮักไม่ได้ไปแซะใครบ้านฮักไม่ได้ไปว่าใคร เพราะนั้นบ้านฮักอีหลาทุกหลังสบายใจได้แม่ว่าอย่างนี้นะขอให้พวกคุณเข้าใจอย่าไปใส่ใจเลย บางทีก็มีคน จริงๆแล้วจะไปโทษว่า มีคนอื่นมายุ ให้คิดมันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าโพสต์มันเป็นโพสต์ของคนในองค์กรไง หรือเป็นโพสต์ของหัวหน้าแอดมินอย่างสิไหมคะมันก็เลยแบบ ความจริงเขามีปัญหากับบ้านฮัก ตรงไหนเขาก็ควรจะเคลียร์กัน แต่เขาดันมาโพสต์ โพสต์ก็ว่าหนักแล้ว เอาอีกคนก็ไปขยี้ เออมันก็เลยบานทีนี้ มันก็เกิดการแบบเอาคือเว่าแนวนั้น คือมันเปราะบาง ความรู้สึกมันเปราะบาง เพราะว่าบ้านต้องยอมรับแหละบ้านฮักเขาเอาเงินมาให้ เขาไม่ได้กินเงินเดือนองค์กร เห็นไหมคะ เพราะนั้นจะพูดจะจาแม่จึงบอกว่าบางทีก็มันต้องแบบอะไรที่พูดแล้วมันเป็นประเด็นมันเสี่ยงต่อการเสียความรู้สึกแบบนี้นะเราก็อย่าไปโพสต์เลยเออถ้าโพสต์ก็ระบุไปเลย ไม่ใช่ว่าโพสต์แล้วก็ ทิ้งปริศนาไว้ตลอดแล้วคนก็คิดไปทั่วทีปทั่วแดนมาทีนี้ไอ้บ้านฮักที่เขาแบบตั้งใจสนับสนุนแบบนี้ค่ะ หรือ FC เขาก็สนับสนุนคุณมานาน เขาก็จะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจหรือเปล่า มันมีหลายอย่าง แต่เหมือนแม่หญิงอะ่ะแม่หญิงเคยน้อยเนื้อต่ำใจ แต่แม่หญิงก็โอเคแล้ว เพราะว่า เหมือนลูกบางคนบอกว่าแม่ แม่ไปเชียร์ใครก็ไม่มีคนดูแม่หรอกแม่ต้องมาเชียร์อีหละมาเชียร์สาวน้อยมันว่า มันตราหน้าแม่ไว้อย่างนี้ คือแม่จะไปไหนแม่ก็ไปได้ แต่มันเรามันผูกพันกันแล้ว คือแม่มาเชียร์สาวน้อยแม่ไม่ได้มาเชียร์แบบว่า กูไม่พอใจมึง กูก็ไม่เชียร์มึง กูไปเชียร์คนอื่น แม่ไม่ได้คิดอย่างนั้น แม่ไม่ได้มาเชียร์เพื่อที่แบบว่า พอไม่ถูกใจแล้วก็จะเดินจากไปมันไม่ใช่นะทุกคน เออแม่เป็นคนจริงใจนะ และแม่ก็ไม่ชอบอะไรที่เริ่มต้นใหม่กับใครแม่ไม่ชอบ แม่พอใจเชียร์อีหลาแม่ก็เชียร์ต่อให้มีปัญหามากมายที่ผ่านมาแม่ก็ก้าวข้ามก้าวผ่าน แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ขอบคุณ FC ที่ยังอยู่เคียงข้างแม่หญิง มาเสมอขอบคุณที่ดูทุกคลิปให้แม่นะคะ ยอดวิวก็500 1,000 2,000 คน ยอดวิวแม่ไม่ได้ถึงหมื่นหรอก แต่แม่ก็อาศัยทำหลาย ๆ คลิปเอา เออบางทีก็มันก็เป็นไปตามวัฏจักร เออบางทีเขาก็มัก บางทีเขาก็บ่มัก มักกะเบิงบ่มักกะบ่เบิงจังซี่ไหมค่ะเนาะสรุปให้นะคะ บ้านฮักต่างๆ ไม่ต้องน้อยใจบ้านฮักอีหลา FC อีหลาบ่ต้องน้อยใจเด้อเขาบ่ได้ว่าให้เฮาดอก เขาบ่ได้ว่าให้ซุ่มเจ้า เออเพราะว่าบ้านฮักอีหลาไม่เคยสร้างปัญหาให้กับองค์กร เพราะนั้นก็ไม่ต้องเสียใจคือพวกคุณไม่เกี่ยว แม่กับเอาได้ซ้ำนี่ละเพราะว่าแม่ไม่อยากให้พวกเราเสียใจ ไม่อยากให้รู้สึกว่า อุ้ยทำไมเขาไม่ให้เกียรติพวกเราเลยเออถ้าเราคิดจะสนับสนุนใครเราก็ไม่ต้องหวังให้เขามาให้เกียรติเราหรอกลูก เราก็ไม่มีเกียรติตั้งแต่มาสนับสนุนเขาแล้ว <laughs> จริงไหมอ่าถ้าเราทำอะไรแล้วเราต้องให้เขามาชื่นชมเราเหรอ ให้เขามาพูดกับเราดีๆเหรอไม่จำเป็นค่ะ เราเสนอหน้ามาเอง วันแรกที่เรามาเชียร์เขา เราเสือกกันเข้ามานะคะ เอาตรงๆเลยเอาชัดๆอ่ะ คือเสนอหน้าเข้ามากันเองนะ ทีนี้เขาจะพูดอะไรบ้างก็ไม่ต้องเสียใจเหมือนแม่หน่อยเห็นไหมมาดามหน่อยสวีเดนเราบอกถึงเด้จะมาเสียใจอะไร โอ้ยเราให้ข้อคิดแม่หญิงได้แม่หญิงจึง เออแม่หญิงจึงว่า เออ แม่หน่อยสวีเดนเราบอกถือเว้ยเออ จะมาเสียใจทำไม จะมาน้อยใจทำไม เสือกมาเสนอหน้า ปกป้องเขามาเชียร์เขา มาสนับสนุนเขาเอง เออเขาจะพูดอะไรก็ต้องรับให้ได้สิ คุณจะมาเสียใจเพื่ออะไร เสือกเอง เจ็บเองนักเลงพอว่าซานจริงๆค่ะ เราต้องหนักแน่น เราต้อง คือแม่อยากให้ทุกคนน่ะ ที่น้อยใจอะนะเหมือนพ่อทองพูนแบบเนี้ย บ้านฮักผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์แน่เออ หลายๆหลังแล้วล่ะ ก็อยากให้แบบ นึกถึงอีหลาเป็นหลักซะเอาอีหลาเป็นหลัก แต่แม่เชื่อว่าถ้าเรามีรักแท้ให้ใครสักคน เราจะให้อภัย เราจะต้องเข้าใจคำว่ารักแท้ต้องไม่มีคำถาม ถ้าเรามีรักแท้ให้สาวหน่อยเพชรบันแพง ถ้าเรามีรักแท้ให้ลูกอุ๋งอิง เราต้องไม่มีคำถาม มีคำตอบเดียว โอเคจ้ะ ใช่ไหมคะ เออ เรามาชมมาชื่นชมมาเชียร์เขาเอง ตอนมาเขาก็ไม่ได้จุดธูปเชิญเรานะลูก เขาไม่ได้จุดธูปเชิญเรานะ แล้วเขาก็ไม่ได้โทรมา โอ้มาเชียร์ผมหน่อยครับ เออ แล้วผมจะคุยกับพวกคุณดีๆ แล้วอยู่เขาพูดไม่ดีกับเรา เออ อันนั้นเราค่อยเสียใจ เพราะเขาเชิญเรามา แล้วทำไมไม่ให้เกียรติเรา แต่นี่เขาไม่ได้เชิญเรามาเชียร์นะเว้ย เอาตรงๆไหมอ่ะ เขามาเป็นพ่อฮักแม่ฮักมาเป็นยูทูบเบอร์หรือเป็น FC นี่เขาไม่ได้เชิญเรานะ เราเสนอหน้ากันเอง เพราะฉะนั้น ก้าวข้ามก้าวผ่านไปเลย ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องน้อยใจนะ บ้านฮักทุกหลังเนาะเราไม่ได้คิดร้ายต่อองค์กร เราไม่เคยมีปัญหา เราไม่ได้สร้างปัญหาให้องค์กร บ้านฮักทุกหลังของอีหลาบ่มีปัญหากับองค์กร เพราะนั้นก็ไม่ต้องน้อยใจไม่ต้องเสียใจเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวแม่จะสรุปคลิปนี้ให้ก็คือบ้านฮักทุกหลังไม่ได้บ้านฮักอีหลาทุกหลังไม่ได้สร้างปัญหาให้กับองค์กร เพราะฉะนั้นเราไม่เกี่ยวกับการโพสต์ของแอดมินเขา สบายสบาย เรามาเพื่อเชียร์เราไม่ได้มาเพื่อให้เขารัก หรือชื่นชมเรานะลูก <laughs> เนาะเออมันถึงเวลาเมื่อบทวาสนาก็ต่างคนต่างไปลูกแต่ตอนนี้ หัวใจมันอยู่น้ำอีหลาอุงอิงเด้ถ้ารักลูกสาวเราก็ต้องเข้าใจลูกแม่ไม่อยากให้ใช้คำว่าอดทน เพราะเมื่อไหร่หมดความอดทนมันก็ต้องจากไป แต่ถ้าเราเข้าใจกี่วันกี่เดือนเราก็คือเข้าใจเออแต่ถ้าเราอดทนสักวันหนึ่งกูทนไม่ไหวแล้วโว้ยแบบนี้นะ มันก็ต้องแตกหักคำว่าอดทนสักวันหนึ่งมันต้องแตกหักแต่ถ้าเราบอกว่าเราเข้าใจเรารักเขา เรามาเพื่อสนับสนุนมาเพื่อปกป้องมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการที่ สนับสนุนเรื่องมาไล่อหย่างกันแล้วแต่หรือเป็นกำลังหลักเป็นฐาน FC ให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมันจะไม่มีคำถามแล้วไม่ต้องน้อยใจมันไม่มีข้อแม้เอาเป็นว่าฮักก็คือฮักเออทำนี่เด้อทุกคนเด้อเราอย่าไปคิดมากเลยจ้ะมันคือโชคชะตา อย่าใช้คำว่าอดทน สักวันหนึ่งมันจะทนไม่ไหว แต่จงใช้คำว่าเข้าใจและเราจะไม่มีคำถาม เออ นะเคลียร์เนาะทุกคนเนาะเป็นกำลังใจให้บ้านฮักทุกหลังจ้ะ